มาเที่ยวงานฤดูหนาวจ้า ฮอดหน้างานแล้วจ้า ตกแต่งไฟแสงสีอย่างสวยงามเลยค่ะ บรรยากาศ หนาว
ได้แล้ว
ตุ๊กตา
เอาเลยลูก เอาเลย
โอ้ย มือเย็นเจี๊ยบเลยมือหนูอ่ะ
โอ้ย หนาวปานใดก็กินบ่ลูก อิหยัง
กินเบิ่ง
คนควันเพิ่นว่า กินแล้วก็ควันสิออก เดี๋ยวเพิ่น
ดูก่อนได้ครับ เว้ย
โวด โอ้ย มาจังซี่บ่ บรรยากาศจ้าพี่น้อง ของโอ้ย หลายพี่น้อง กระต่ายตัวละ 300 จ้า นี่แนวเด็กน้อยมักจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ให้ซื้อดอกค่ะ แพงโพดจ้าพี่น้องจ้า พอเดินชมเที่ยวงานเสร็จแล้ว เฮาก็สิพาลูกพาหลานกลับบ้านกลับซองจ้า ออกมาแล้วจ้า ติดไฟแดงอยู่จ้าพี่น้อง คลิปนี้